คณิตศาสตร์ป.3 เรื่องการวัดความยาว ที่มีหน่วยเป็นเมตร เราสามารถวัดความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรได้จากไม้เมตร 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร ใช้เครื่องมือที่สังเกตได้ตามภาพค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพสายวัดตัว สายวัดตัวนี้มีความยาวถึง 150 เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับ 1.50 เมตร หรือเท่ากับ 1 เมตร 50 เซนติเมตร ต่อไปเป็นสายวัดชนิดตลับ จากภาพ สายวัดชนิดนี้มีความยาว 300 เซนติเมตร หรือเท่ากับ 3 เมตรนั่นเอง ภาพนี้สายวัดมีความยาว 500 เซนติเมตร หรือเท่ากับ 5 เมตร ภาพต่อไปจะเป็นสายวัดชนิดตลับ ซึ่งมีความยาวมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปให้นักเรียนเขียนชื่อเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวและหน่วยการวัดความยาวที่เหมาะสมของสิ่งต่อไปนี้ค่ะ